ดาประทับอยู่ในวัดพระเชตวันมหาวิหาร โดยปรารภประทานโอวาทแก่พระเจ้าโกศลในกรุงสาวัตถีมีเนื้อความว่าครั้งหนึ่งพระเจ้าโกศล ซึ่งม่วนไปด้วย อริยบทหลงไหลอยู่ในกิเลสกามอยู่มาวันหนึ่งเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่พระวิหารถวายนมัสการแล้วจึงประทับอยู่ในที่สมควรเทื่อหนึ่ง พระศาสดาจึงตรัสว่าเหตุใดมหาบพิตรจึงบ่เสด็จมานาน กราบทูลว่าเพราะข้าพระองค์มีงานมาก จึงบ่มีโอกาสที่จะมาเฝ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูรามหาบพิตรเมื่อพระสัพพัญญูเจ้าเส้นเฮาตถาคตอยู่ในที่ใกล้เช่นนี้ มหาบพิตรจะตกอยู่ในความ ประมาทบ่สมควรธรรมดาพระราชาต้องบ่ประมาทในราชกิจทั้งปวงจึงจะควรต้องประพฤติพระองค์เหมือนกับบิดามารดาแห่งประชาชน